มูลนิธิโรงพยาบาลตำรวจในพระบรมราชินูปถัมภ์ได้จัดสร้างพระพุทธโสธรชื่อรุ่น ตร หนึ่งร้อยแปด ปี และมีรูปพระแสงดาบเขนและโล่ประกอบแป้นพิมพ์ พระพุทธรูปหลวงพ่อโสธรขนาดหน้าตัก เก้า นิ้ว พระกิ่งหลวงพ่อโสธร และเหรียญรูปอาร์มพระพุทธโสธร โดยเปิดให้ประชาชนทั่วไปเช่าบูชา เพื่อนำรายได้จากการเช่าบูชา มอบให้มูลนิธิโรงพยาบาลตำรวจในพระบรมราชินูปถัมภ์ มูลนิธิสงเคราะห์ข้าราชการตำรวจและครอบครัว และสมาคมตำรวจ เพื่อช่วยเหลือและเป็นสวัสดิการให้กับตำรวจที่ได้รับบาดเจ็บ ทุพพลภาพ หรือเสียชีวิตจากการปฏิบัติหน้าที่ รวมทั้งจัดทำกิจกรรมสาธารณประโยชน์อื่นๆ และมอบเหรียญรูปอาร์มพระพุทธโสธรเนื้อทองแดงให้กับตำรวจเพื่อเป็นสิริมงคล การจัดสร้างพระพุทธโสธรรุ่น ตร หนึ่งร้อยแปด ปี ได้รับพระเมตตาจากสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก และได้รับความเมตตาจากสมเด็จพระมหาวีระวงศ์ สมเด็จพระมหารัชมงคลมุนี และพระเกจิอาจารย์ทั่วประเทศรวม หนึ่งร้อยแปด รูป จานอักขระยันต์แผ่นทองคำ แผ่นเงิน แผ่นทองแดง เพื่อใช้ในการสร้างพระพุทธโสธรครั้งนี้และสมเด็จพระมหารัชมงคลมุนี ได้เมตตาเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ในพิธีเททองและหลอมแผ่นจาน เพื่อจัดสร้างพระพุทธรูปหลวงพ่อโสธรรุ่น ตร หนึ่งร้อยแปด ปี ขนาดหน้าตัก สามสิบแปด นิ้ว ขนาดหน้าตัก เก้า นิ้ว พระกิ่งหลวงพ่อโสธร และเหรียญรูปอาร์มพระพุทธโสธร ณ วัดโสธรวรารามวรวิหาร เมื่อวันพุธที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหกและสมเด็จพระมหารัชมงคลมุนี ยังได้เมตตาเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ในพิธีเจริญพระพุทธมนต์และพิธีพุทธาภิเษกพระพุทธรูปหลวงพ่อโสธรรุ่น ตร หนึ่งร้อยแปด ปี ขนาดหน้าตัก สามสิบแปด นิ้ว ขนาดหน้าตัก เก้า นิ้ว พระกิ่งหลวงพ่อโสธร และเหรียญรูปอาร์มพระพุทธโสธร ที่ได้จัดสร้างณสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ท่านใดที่สนใจต้องการเช่าพระพุทธโสธรรุ่น ตร หนึ่งร้อยแปด ปีบูชา สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ที่ปรากฏ และสามารถเข้าชมรายละเอียดพระทุกรุ่นได้ตาม คิว อาร์ Code นี้